บักแตงน้อย บักอื้อน้อย นี่กล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้เป็นคือกล้วยตีบนี่แหละค่ะ นี่นะคะ นะคะ ร้านขายผักขายบักเขือค่ะ คนละข้างเนาะค่ะ ทางนี้กับผลไม้คือกันค่ะ มีบักม่วง มีบักส้ม มีลำไย มีองุ่นค่ะ กล้วยงาม นี่นะคะ ขายผักขายผลไม้ร่วมกันค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผัก นี่ค่ะ บักอื้อน้อย 10 เหรียญ 10 ลูกค่ะ 10 ลูก 20 เหรียญ ป๊าด เบิ่งกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าพุ่นนะ นี่ก็ขายผลไม้ ทางนี้ก็ขายผลไม้ ทางนี่ก็ร้านขายผักค่ะ ร้านขายผัก ร้านขายผัก ทางนี้ขายผลไม้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วย กล้วยเอียงก็ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ 20 ถนนเส้นนี้เป็นถนนตลาดสดเด้อค่ะ ถนนตลาดสด ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผัก ค่ะ บักอื้อน้อย ร้านขายผักขายบักเขือค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผัก ค่ะ บักอื้อน้อย นี่นะคะ บักแตงนะ หน่วยใหญ่ขาวนะ มางามแท้นะ นี่ค่ะ ข้างในพุ่นก็มีมะระ มีหลายอย่างค่ะ ร้านขายผักค่ะ ร้านขายผัก นี่แหละค่ะ ถนนของตลาดสดเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมร้านค้า อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า งามงามค่ะ กล้วยน้ำว้านะคุณนะ หน่วยอ้วนเป็นยังค่ะ นี่ก็ขายผักค่ะ นั่นขายผัก ข้างนี้ขายผลไม้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วย กล้วยเอียงก็ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ 20 ถนนเส้นนี้เป็นถนนตลาดสดนะคะ ถนนตลาดสด จะขายผักขายบักแตงค่ะ บักแตงเมืองนี้ยาวๆเลยค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผัก ค่ะ บักอื้อน้อย งามคักค่ะ 10 เหรียญ 10 ลูกค่ะ 10 ลูก 20 เหรียญ ป๊าด เบิ่งกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าพุ่นนะค่ะ ขายผลไม้ บักแตงน้อย บักอื้อน้อย นี่นะคะ ขายผักขายผลไม้ร่วมกันค่ะ นี่นะคะ บักแตงนะ หน่วยใหญ่ มื้อนี้ยายน้อยก็สิมาพาท่านผู้ชมนะคะ นี่แหละค่ะ ถนนของตลาดสดนะคะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มยุบๆ อยู่ เป็นตาสะออนค่ะ คิดฮอดคุณยายสายทอง เห็นผักกวางตุ้งงามๆ นะ เพิ่นขายเป็นกอง กองละ 10 เหรียญค่ะ ร้านขายผักค่ะ ร้านขายผัก ร้านขายของแช่เย็นค่ะ ขายของแช่เย็น เป็นตาสะออนค่ะ อื้อน้อย บักแตงน้อยค่ะ นี่นะคะ บักแตงนะ หน่วยเนี้ย นี่แหละค่ะ ถนนของตลาดสดนะคะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ ถนนของตลาดสดนะคะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขายดอกไม้ค่ะ ต้นดอกไม้ค่ะเจ้านะ งามค่ะ มีขายทุกอย่างค่ะ ขายหมู ขายลูกชิ้น ร้านขายลูกชิ้น ขายผลไม้ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ บักอื้อน้อย ปาดที่โท มันหน่วยใหญ่งามแท้ อันนี้เป็นคือจั่งกล้วยตีบนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เป็นคือจั่งกล้วยตีบ ผักขาวเนาะ มางามแท้นะ ร้านขายของแช่เย็นค่ะ ขายของแช่เย็น เป็นตาสะออนค่ะ มื้อนี้ยายน้อยก็สิมาพา ท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็ร้านขายผักค่ะ ร้านขายผัก นี่แหละค่ะถนนของตลาดสดเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะ จะขายผักขายบักแตงค่ะ บักแตงเมืองนี้ยาวๆเลยค่ะ จะขายผักขายบักแตงค่ะ บักแตงเมืองนี้ยาวๆเลยค่ะ นั่นขายผักทั้งนี้ขายผลไม้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วย กล้วยเอียงก็ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่20 ปาดที่โทมันหน่วยใหญ่งามแท้ อันนี้เป็นคือยังกล้วยตีบนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเป็นคือยังกล้วยตีบทั้งนั่นขายผักทั้งนี้ขายผลไม้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วย กล้วยเอียงก็ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่20ค่ะ ขายผลไม้ ค่ะ ขายผลไม้ งามค่ะ ผลกล้วยนะเป็นตะสอนเป็นตะเอาห่อข้าวต้มแซ่บเนาะค่ะ กล้วยนะ ไปเบิ่งร้านอื่นค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักค่ะ ร้านนี้ก็ขายผัก นี่ค่ะ หมกอื้อน้อย ค่ะ นี่ค่ะ หมักแฟงค่ะ หมักแตงหมักแฟงผักสลัด ข้าวปัญญังค่ะ นี่ก็ร้านขายหมูค่ะ ผักขาวเนาะมางามแท้ค่ะเนาะ เพิ่นขายเป็นกองกองละ10 เหรียญค่ะ ร้านขายผักค่ะ ร้านขายผัก ผักขาวเนาะมางามแท้ค่ะเนาะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ตลาดสดนะคะ ถนนตลาดสด ข้างนี้ก็ร้านขายผัก ขายบักถั่วบักแตงค่ะ ผักกาด นี่แหละค่ะถนนของตลาดสดเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะงามค่ะ ผลกล้วยนะเป็นตะสอนเป็นตะเอาห่อข้าวต้มแซ่บเนาะค่ะ กล้วยนะ ไปเบิ่งร้านอื่นค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขายผักขายผลไม้ร่วมกันค่ะนี่กล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้เป็นกล้วยตีบนี่แหละค่ะ นี่นะคะ หมักแฟงค่ะ หมักแตงหมักแฟงผักสลัด ตลาด กันค่ะ อันนี้ก็ร้านขายดอกไม้ค่ะ ก็นะคะดอกกุหลาบนะงามงาม นะคะบักแตงนะหน่วยเนี้ย นะคะ ผักกวางตุ้งค่ะผักกวางตุ้งงามงามร้าน นะคะ ผักกวางตุ้งค่ะ